สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว TNews นะครับ ทุกวันนี้ต้องบอกว่าภัยสังคมภัยมิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่โลกออนไลน์เนี่ยได้รับความนิยมนะครับ มิจฉาชีพก็ พัฒนาเช่นกันไปอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ หลอกลวงผู้คนไม่เว้นแม้แต่คนในวงการบันเทิง นะครับ ล่าสุดอย่างคุณเอกกี้ดีเจเอกกี้นะครับ ออกมาฟาด บริษัทประกันยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่ง ก่อนที่เธอเนี่ยจะทราบความจริง ต้องบอกว่าถึงขั้นออกมาเตือนภัยสังคมกันเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับ ดีเจเอกกี้ออกมาแชร์เรื่องราวนะครับ หลังจากถูกมิจฉาชีพ อ้างตัวเป็นบริษัทประกันยักษ์ใหญ่ครับ ติดต่อมาขอให้ตรวจสอบเอกสารสำคัญ ก่อนจะพบว่าคนในวงการบันเทิงคนรู้จักเนี่ยก็โดนแบบเดียวกัน และเป็นเบอร์ศัพท์เดียวกันด้วยนะครับ เบอร์เดียวกันด้วยโทรมาเหมือนกันนะครับเนี่ยครับต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้มิจฉาชีพเนี่ยนะครับมันมีเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็ลุกลามไปในวงการบันเทิงนะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีทุนทรัพย์มีทรัพย์สินพอสมควรนะครับ ก็แน่นอนว่าเหล่าดาราคนบันเทิงก็ออกมาโพสต์เรื่องราวเตือนภัยกัน เป็นกระบอกเสียงให้กับผู้คนให้ระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ล่าสุดดีเจพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเอกกี้เอกชัยออกมาโพสต์เรื่องราวครับ หลังจากถูกมิจฉาชีพโทรศัพท์มาหาเหมือนกันนี่ครับคุณดีเจเอกกี้ก็ไม่รอดนะครับ เจ้าตัวมีการเล่าผ่านคำบรรยายใต้ภาพ ไอ จี ของตนเองนะครับ ระบุข้อความนะครับว่าจากบริษัทประกันชีวิตวงเล็บยักษ์ใหญ่ที่หนึ่งโอเปอเรเตอร์เสียงไร้อารมณ์ บอกว่าคุณมีเอกสารสำคัญหนึ่งฉบับ กรุณาตรวจสอบกดเก้า ฉันไม่ได้ประกันกับบริษัทนี้ค่ะ วงเล็บคิดได้พอดี มิจฉาชีพว่างมากเนอะเปลี่ยนแผนได้ตลอด และดูเบอร์มีบวก ข้างหน้าเลขคืออะไร ระบบเครือข่ายโทรศัพท์ตรวจสอบหน่อย ถ้าบางคนเชื่อก็อาจจะถูกหลอกได้นะ วงเล็บหรือถ้าจริงมีสิทธิ์อะไรให้ระบบอัตโนมัติโทรมา ว่างมากอีมิจฉาชีพ ภายหลังจากที่ดีเจเอกกี้มีการโพสต์แชร์เรื่องราวออกไปนะครับ ก็มีผู้ที่ใช้งานโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ หลายคนก็บอกว่าเพิ่งจะเจอมิจฉาชีพในรูปแบบเดียวกันเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งนางแบบตัวแม่อย่างลูกเกดเมทินีเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าเมื่อกี้เบอร์นี้เพิ่งจะโทรเข้ามามือถือตนเองเหมือนกัน โอ้โห อาละวาดหนักนะครับ และที่สำคัญคือบรรดาเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัย Security ของ ผู้ใช้บริการเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าจ่ายเงินบางทีจ่ายเงินรายเดือนนะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆให้ไป ใครก็ไม่รู้โทรมานะครับผมก็เคยเจอเว็บพนันโทรมาครับโทรมาซึ่งซึ่งหน้าเลยเอาเบอร์เรามาจากไหนและเป็นเบอร์ที่ระบบอัตโนมัติขึ้นต้นด้วยวงเล็บหกหกอะไรพวกเนี้ยนะครับ โทรมาได้ยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครือข่ายมือถือต้องตรวจสอบให้เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่า ปล่อยให้ประชาชนหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ